เป้าอีกเป้าหนึ่งที่เป็นสิ่งที่เราโฟกัสไปที่คู่ต่อสู้ ถ้าเราเป็นนักมวยบนเวทีนะครับ ก็คือลำตัว ลำตัวเนี่ยว่ากันว่าเป็นเป้าใหญ่ที่สุด เคยสังเกตหรือเปล่าครับทำไมเวลาโดนต่อยท้อง โดนเตะเข้าไปในหน้าท้องทำไมนักมวยทนได้ มีคนเคยเปรียบเทียบด้วยนะครับว่ากล้ามเนื้อท้องของนักมวยช่วงลำตัวที่เป็นเป้าใหญ่ในการต่อสู้เนี่ยไม่แตกต่างจากแผ่นเหล็ก ถ้าคุณยังไม่เห็นภาพนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะอธิบายให้ฟังนะครับ
มวยไทยสแตนด์สังเวียนที่ทำให้คุณอยู่ใกล้มวยไทย โดยเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณี
สวัสดีครับผมเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีนะครับนี่คือมวยไทยสแตนครับสังเวียนที่ทำให้คุณอยู่ใกล้มวยไทยถ้าพูดถึงเรื่องราวของมวยไทยแน่นอนคุณจะจินตนาการภาพเนี่ยเห็นโอ้โหอาวุธการต่อสู้ที่รุนแรงและก็รวดเร็วนะครับใส่กันหนักๆเลยเพราะว่ากันว่ากีฬาต่อสู้ที่อันตรายที่สุดในโลกที่เป็นการยืนสู้นะก็คือมวยไทยครับทั้งหมัดทั้งเท้าทั้งเข่าทั้งศอกนะครับนักมวยไทยแต่ละคนเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าอาวุธรุนแรงแล้วก็ร่างกายที่แข็งแรงมากๆนะครับเป้าอีกเป้าหนึ่งที่เป็นสิ่งที่เราโฟกัสไปที่คู่ต่อสู้ถ้าเราเป็นนักมวยบนเวทีนะครับก็คือลำตัวลำตัวเนี่ยว่ากันว่าเป็นเป้าใหญ่ที่สุดเคยสังเกตหรือเปล่าครับทำไมเวลาโดนต่อยท้องโดนเตะเข้าไปในหน้าท้องทำไมนักมวยทนได้เราเราเนี่ยโอ้โหแค่เพื่อนเอานิ้วจิ้มที่หน้าท้องก็รู้สึกแล้วอะครับแต่ทำไมนักมวยพอโดนเตะหนักๆทำไมเขาไม่เจ็บมีคนเคยเปรียบเทียบด้วยนะครับว่ากล้ามเนื้อท้องของนักมวยช่วงลำตัวที่เป็นเป้าใหญ่ในการต่อสู้เนี่ยไม่แตกต่างจากแผ่นเหล็กแล้วกล้ามเนื้อท้องของนักมวยทำไมได้แข็งแรงขนาดนั้นเปรียบเทียบกับกล้ามเนื้อท้องของนักเพาะกายไปเลยไม่รู้ว่าใครสวยกว่ากันไม่รู้ว่าใครแข็งแรงกว่ากันถ้าคุณยังไม่เห็นภาพนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะอธิบายให้ฟังนะครับมวยไทยเนี่ยพลังของอาวุธแต่ละอาวุธเนี่ยผมไม่ธรรมดาเลยนะครับแล้วก็เป้าโจมตีที่เราโจมตีคู่ต่อสู้เป้าที่ใหญ่ที่สุดก็คือลำตัวคุณสงสัยหรือเปล่าและเคยสังเกตหรือเปล่าว่าโอ้โหพลังแข้งแต่ละแข้งที่ออกไปนี่มันหนักมากนะครับหนักเปรียบเสมือนกับว่าไม้เบสบอลเนี่ยตีเข้าไปที่ลูกมันก็ไม่ต่างกับแข้งที่ตีเข้าไปที่หน้าท้องของคู่ต่อสู้แล้วทำไมคนที่โดนเตะเข้าไปตรงเนี้ยทำไมถึงรับแรงกระแทกได้ขนาดนั้นเพราะว่านักมวยไทยมีการฝึกฝนมาตั้งแต่เด็กกล้ามท้องนะครับถ้าสมมติเราเราเราพูดจริงๆแล้วเนี่ยไม่ต่างกับประการด่านหน้าเลยนะครับที่จะรับพลังแข้งพลังหมัดที่จะทะลวงเข้าไปที่ไส้เราเพราะว่าหลังจากกล้ามเนื้อท้องไปยังมีอวัยวะสำคัญต่างๆนะครับทั้งกระเพาะอาหารตับไต ลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่อยู่ข้างในกล้ามท้องของนักมวยเนี่ยถือเป็นประการด่านหน้าเลยนะครับที่จะป้องกันไม่ให้พลังของอาวุธคู่ต่อสู้เข้าไปถึงเช่นหมัดขวาทะลวงไส้หมัดซ้ายทะลวงไส้หรือว่าไปถึงข้างในที่เป็นอวัยวะสำคัญทั้งตับทั้งไตและก็ลำตัวเราหรือกล้ามเนื้อท้องเนี่ยยังเป็นจุดยุทธศาสตร์ของมวยไทยที่จะรับแรงกระแทกไม่ว่าจะเป็น อย่างที่ผมบอกไปว่าการต่อยลำตัวแรงกระแทกจากพลังแข้งนะครับหรือว่ารับแรงกระแทกจากการโดนตีเข่าซึ่งโอ้โหคิดดูว่าเข่าแหลมๆครับไม่มีนวมหุ้มแล้วตีเข้าไปกระซวกเข้าไปเนี่ยตรงเนี้ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับที่ทำให้นักมวยต้องต้องสร้างเสริมกล้ามเนื้อท้องขึ้นมาครับอย่างที่บอกไปครับว่าโอ้โหอย่างน้อยคุณต้องรองรับแรงกระแทกจากการตีเข่าจากการเสียบเข่าโอ้โหเสียบจึกเสียบจึกนักมวยหลายคนที่กล้ามเนื้อท้องไม่ดีเนี่ยถึงขนาดที่ว่าโดนเสียบแล้วก็อาเจียนมาแล้วนะครับแล้วยิ่งยุคสมัยเนี่ยเป็นยุคสมัยของคือไม่ใช่มวยฝีมือเป็นยุคสมัยที่ให้เครดิตนักมวยที่เป็นมวยเข่าลูกแข็งแรงคลุกวงในดีๆยิ่งต้องทำให้นักมวยอาชีพปัจจุบันนี่ต้องเสริมกล้ามเนื้อท้องกันอย่างมากเลยนะครับแล้วคิดดูว่าทรงมวยในปัจจุบันเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปว่าในเมืองไทยนะครับในเวทีมาตรฐานทั้งราชดำเนินหรือว่าลุมพินีการตัดสินของมวยไทยถ้าไปเทียบกับกีฬาต่อสู้อื่นๆจะแตกต่างนะครับกีฬาต่อสู้อื่นๆเนี่ยอาจจะดูที่อาวุธออกเท้าออกหมัดได้เยอะกว่าแต่มวยไทยนี่เป็นศาสตร์ที่ไม่ได้มองแค่อาวุธแต่มองไปถึงอาการและทรงมวยนั่นหมายความว่าถ้าคุณมีกล้ามเนื้อท้องที่ไม่ดีคือทำคู่ต่อสู้ไปเยอะมากเพลี่ยงพล้ำเยอะมากแต่คุณโดนจึกเดียวที่หน้าท้องเราออกอาการเสียทรงเนี่ยคุณสามารถเป็นผู้พ่ายแพ้ได้เลยแล้วถามว่าทำยังไงถึงจะมีกล้ามเนื้อท้องที่เปรียบเสมือนแผ่นเหล็กอย่างนักมวยไทยอาชีพเขาฝึกกันตั้งแต่เด็กๆครับอย่างเช่นนักมวยไทยอาชีพคนหนึ่งชื่อดังเลยคนนี้ก็คือซุปเปอร์เล็กมรัตนบัณฑิตหรือว่าซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้านายมนัสชัยเอี่ยมสิรินะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ชกมวยไทยมาผมว่าสามร้อยกว่าไฟต์นี่มีนะแล้วก็ชกในสังเวียนระดับโลกอย่าง OneChampionship ด้วยเชื่อหรือเปล่าครับคุณผู้ชมครับว่าตลอดอาชีพการชกมวยของเขาทั้งสามร้อยกว่าไฟต์เนี่ยไม่เคยจุกและก็ไม่เคยเสียอาการเลยเออเขาฝึกแบบไหนอันนี้น่าสนใจนะครับเขาบอกแบบนี้นะครับเปิดเผยกับมวยไทยสแตนว่าเขาฝึกตั้งแต่เด็กๆเขาฝึกตั้งแต่อายุน้อยๆคนไทยเนี่ยเริ่มชกมวยละห้าขวบเจ็ดขวบแปดขวบก็เริ่มกันละคือเด็กต่อเด็กเนี่ยกล้ามเนื้อท้องเริ่มจากศูนย์ตรงนี้ต้องฝึกหนักเลยนะครับเช่นเดียวกับซุปเปอร์เล็กเขาก็บอกว่าเขาฝึกกล้ามเนื้อท้องตอนเด็กๆเนี่ยหนักกว่าตอนโตขึ้นมาเสียอีกเพราะมันเป็นช่วงเริ่มต้นช่วงเริ่มเสริมสร้างเอาพูดให้เห็นภาพง่ายๆเด็กอายุแปดขวบกับแปดขวบต่อยกันถ้าใครกล้ามเนื้อท้องเยอะกว่าแข็งแรงกว่าคนนั้นเพลี่ยงพล้ำมันยิ่งทำให้ต้องรีบฝึกขึ้นมาแล้วก็ในวัยเด็กเนี่ยการเจริญเติบโตของกล้ามเนื้อมันจะเยอะกว่ามีการเจริญเติบโตที่รวดเร็วกว่าตอนโตขึ้นทำให้นักมวยไทยหลายๆคนที่เป็นนักมวยอาชีพเนี่ยฝึกตั้งแต่เด็กๆแล้วทำให้พอโตขึ้นมีความแข็งแรงที่จะรองรับอาวุธของคู่ต่อสู้ได้วิธีการฝึกกล้ามเนื้อท้องของนักมวยนะครับก็ปกติไม่มีอะไรซับซ้อนมากก็ซิทอัพอะไรทั่วไปแต่ที่เห็นหลักๆเวลาที่ผมไปที่ค่ายมวยไปเช็คฟิตเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือซิทอัพแล้วก็ใช้เป้าที่จับสอนมวยใช้ตีทุบท้องไว้ด้วยปักปักปักนี่คือการเสริมสร้างนะครับไม่ได้ตีแรงขนาดนั้นเอาเท่าที่ว่ารับแรงกระแทกได้นะครับหรือบางคนก็ยืนแล้วก็ให้ครูมวยใส่นวมแล้วก็ชกไปที่ท้องหรือว่าเอาเป้าตีไปที่ท้องนี่ครับนี่คือวิธีการเสริมสร้างให้ นักมวยเนี่ยมีกล้ามเนื้อท้องนะครับทำให้เพิ่มความแข็งแรงแล้วก็ทนทานได้ แล้วเวลาการฝึกซ้อมนะครับที่มีการทุบท้องมีการซิทอัพแล้วก็ทุบไปด้วยเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเขาจะซ้อมกันวันละสามชั่วโมงนี่ก็คือหนึ่งในโปรแกรมฝึกซ้อมส่วนในมุมของนักวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับยกตัวอย่างของที่ได้มีการสัมภาษณ์กันก็คือฮอตพีรพัฒน์ศิริเรืองแห่งเพชรยินดีอะคาเดมี่พูดถึงเรื่องนี้เอาไว้ด้วยนะครับเขาเปรียบเทียบให้ฟังว่าระหว่างการฝึกกล้ามเนื้อท้องของนักเพาะกายกับนักมวยไทยซึ่งแน่นอนว่าขึ้นรูปสวยงามเหมือนกันถ้าเราเป็นคนนอกที่ดูออกไปตามภาพตามสายตานะครับแต่ว่าในเนื้อแท้แล้วเนี่ยมีความแตกต่างซ่อนอยู่นะครับคนที่เป็นนักกล้ามนักเพาะกายเนี่ยเขาจะฝึกแล้วก็เสริมสร้างกล้ามเนื้อให้ขึ้นเป็นรูปสวยงามทั้งเส้นเลือดทั้งกล้ามแต่นักมวยไทยเนี่ยอาจจะเป็นก้อนๆเป็นก้อนๆเนี่ยไม่ได้เกิดจากการทำให้ภาพมันสวยแต่ว่าเกิดจากการฝึกซ้อมอย่างที่ผมบอกไปแล้วก็เกิดจากการรับแรงกระแทกจนสะสมนะครับทั้งรับแรงกระแทกของคู่ต่อสู้ที่โดนต่อยบนเวทีต่อยมาที่ท้องเรานะครับเตะมาที่ท้องเรามันจะเป็นก้อนๆหน่อยจะไม่สวยเหมือนนักเพาะกายแต่ว่าจะมีความแข็งแรงแล้วก็ทนทานมากกว่าและอีกหนึ่งประเด็นที่ฮอตพีรพัฒน์ศิริเหลืองพูดเอาไว้นะครับก็เรื่องของกล้ามเนื้อท้องของนักมวยเชื่อหรือไม่ว่าการที่กล้ามเนื้อท้องนักมวยลีนเกินไปจนไม่มีไขมันเนี่ยส่งผลเสียต่อการต่อสู้เออไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับถามว่าเกิดผลเสียได้แบบไหนก็ตรงที่ว่าถ้าสมมุติว่ากล้ามเนื้อลีนเกินไปไม่มีไขมันเลยกับกล้ามเนื้อท้องที่มีไขมันหน่อยหนึ่งแล้วก็ไม่ได้ลีนมากขนาดนั้นเนี่ยทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยมองไม่เห็นอย่างน้อยที่สุดคือมองไม่เห็นซี่โครงซี่สุดท้ายนะครับหรือว่าอาจจะมองไม่เห็นไม่ใช่แค่มองไม่เห็นแต่ว่าไขมันเนี่ยเป็นฉนวนที่จะป้องกันซี่โครงซี่สุดท้ายแล้วรับแรงกระแทกเอาไว้ได้อีกชั้นหนึ่งมันกลายเป็นสองชั้นนะครับถ้านึกภาพดีๆจากไขมันมาถึงกล้ามเนื้อแล้วก็ไปถึงซี่โครงซี่สุดท้ายแต่ถ้ามีแต่กล้ามเนื้ออย่างเดียวเนี่ยมันสามารถไปถึงได้เลยตรงเนี้ยกลับกลายเป็นว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่พูดคุยกันในเรื่องของกล้ามเนื้อของนักมวยไทยอาชีพนะครับคือตรงนั้นจะเป็นจุดที่เล็กนิดเดียวก็ตามแต่หลายคนเขามีทักษะในการที่ล้วงลำตัวหรือมีความสามารถในการต่อยวงในที่เป็นจุดขายของเขาตรงนั้นอาจทำให้เราพอโดนเข้าไปเนี่ยหลายๆคนเคยเห็นนักมวยไทยอาชีพบนสังเวียนพอโดนเข้าไปนี่เหมือนเหมือนตะเกียงมันมันมันดับวูบแล้วมันดำมืดไปเลยถามว่านักมวยไทยที่มีกล้ามเนื้อท้องที่ดีเนี่ยสำคัญชะไหนผมแล้วก็เชื่อว่านักมวยหลายท่านคงเชื่อว่ากล้ามท้องดีเนี่ยย่อมมีชัยไปกว่าครึ่งการที่มีกล้ามเนื้อท้องที่แข็งแรงนะครับในช่วยในเรื่องของระบบหายใจด้วยสมมติคุณชกกับคู่ต่อสู้อยู่นะครับแล้วคุณมีกล้ามเนื้อท้องที่แข็งแรงโอเคผ่านไปแต่ถ้าคุณมีกล้ามเนื้อท้องที่ไม่แข็งแรงโดนล้วงลำตัวเนี่ยคุณสามารถจังหวะหายใจเข้าอ่ะมันสะอึกได้เลยนะแล้วทำให้เรี่ยวแรงคุณหายไปได้นี่ประเด็นที่หนึ่งแล้วนะประเด็นที่สองนะครับเรื่องของการต่อสู้บนเวทีแน่นอนครับถ้าคุณมีกล้ามเนื้อท้องที่แข็งแรงนะครับคู่ชกเตะคุณมาเลยเตะใส่คุณเตะใส่คุณตรงลำตัวเนี่ยที่เป็นเป้าใหญ่เนี่ยสิบครั้งแต่คุณไม่รู้สึกรู้สาอะไรแล้วกลับกลายเป็นว่าคุณสวนกลับแค่แข้งเดียวแล้วคู่ต่อสู้จุกเสียทรงเสียอาการไปเลยคิดดูง่ายๆสิบต่อหนึ่งนะครับถ้าคุณมีกล้ามเนื้อท้องที่แข็งแรงเนี่ยแล้วคุณเตะเข้าทีเดียวสะดุ้งได้สามารถทำให้คุณเป็นผู้ชนะได้เลยยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆนะครับสามนักชกที่ผมกำลังจะพูดถึงผมเชื่อว่าทุกคนร้องอ๋อรถถังจิตเมืองนนท์เสกสรรอขวัญเมืองยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะอันนี้ในวงการมวยนักพากย์เขาก็พูดกันนี่คือ นายกสมาคมคนยอมลงทุนนะครับเดินเข้าหาคู่ต่อสู้วัดกันไปเลยร่างกายผมร่างกายคุณการฟิตซ้อมผมการฟิตซ้อมของคุณใครอ่อนเนื้ออ่อนนมถ้าโดนต่อโดนเนี่ยอ่ะคุณทีผมทีผมทนได้คุณทนได้ทีที่สิบผมยังทนได้แต่ทีที่สิบเอ็ดคุณทนไม่ได้นั่นคือเป็นผู้แพ้เลยนะครับนี่แหละครับคือความแข็งแรงของร่างกายนี่แหละครับคือความแข็งแรงของกล้ามเนื้อท้องอย่าลืมนะครับว่าในมวยไทยอาชีพเนี่ยการออกอาวุธที่ดีแม่นยำเข้าเป้าคุณอาจจะเป็นผู้ชนะแต่การที่คุณมีกล้ามเนื้อท้องที่แข็งแรงอาจจะทำให้คุณเนี่ยไม่ได้เป็นผู้แพ้ครับนี่คือสามตัวอย่างที่ฉายภาพให้เห็นได้ดีและชัดเจนที่สุดนะครับว่าการสร้างกล้ามเนื้อท้องที่แข็งแรงเนี่ยโอ้โหอย่างที่ผมบอกเลยว่าจะทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสเป็นผู้ชนะมากขึ้นครับนี่คือเรื่องราวของมวยไทยสแตนนะครับสังเวียนที่ทำให้คุณอยู่ใกล้มวยไทยแล้วก็ฝากติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยทั้งทาง Facebook Fanpage มวยไทยสแตนรวมไปถึง YouTube Channel Main Stand Thailand นะครับส่วนวันนี้เวลาหมดแล้วผมเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ